วันละกี่โลคะไก่
ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะอยู่ประมาณแปด
โอ้โหเยอะค่ะ
เก้า แต่ถ้าไก่ก็ประมาณ
ยอด
สี่สิบ
สี่สิบโลโอ้โหยี่สิบบาทก็ทานได้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะ ได้เยอะนะข้าวก็อิ่มเลยค่ะ ค่ะแมน Channel นะคะอยู่ที่ตลาดนัดตลาดหนองแขมนะคะตลาดเช้าค่ะอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ยี่สิบบาทนะคะร้านวิวทิวทัศน์ค่ะ ดูนะคะมีไก่อะไรบ้างคะ
มีต้มมีทอดครับผม
ค่ะ สวัสดีเจ้าของร้านด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ยี่สิบบาทห่อใหญ่ๆกันเลยทีเดียวค่ะ อืม เยอะค่ะไก่ก็มีน้ำซุปให้นะคะร้อนๆด้านนู้นเลยนะคะ นั่งทานที่ร้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมนั่งทานตรงนี้ได้เลยครับ
อืม ค่ะนั่งทานก็ละที่ร้านก็ตรงนี้เลยนะคะ ทานได้ห่อกลับบ้านได้ค่ะ นี่ทานได้ห่อกลับบ้านได้นะคะ ขายวันไหนบ้างคะร้านนี้
ทุกวันครับทุกวัน
ขายทุกวัน
ตลาดนัดวัดหนองแขมมีทุกวัน
อ๋อค่ะ ตลาดนัดบ้านหนองแขมมีทุกวันนะคะเจ้านี้ก็ขายทุกวันค่ะ ก็แวะกันมาอุดหนุนกันค่ะ
อ๋อยายสวัสดีครับสวัสดี
ลูกค้าก็
อ่า
มากันเรื่อยๆนะคะ
ไม่หนังใช่ไหม ได้ได้ได้ไม่หนังไม่เลือดไม่แตงโอเค
สั่งได้นะคะที่นี่
เท่าไหร่นะ ยี่สิบ
จะสั่งยี่สิบสามสิบได้เลยนะคะตามใจลูกค้าค่ะ นะคะ
ไม่หนังไม่เลือดไม่แตง
ไม่หนังไม่เลือดไม่แตงค่ะ
ครับผมอ้าว ทิปก็เพิ่งมากิน เนี่ย ห้าสิบ
พอแดกแล้วแดกก๋วยเตี๋ยวอีก
วะ
<laughs>
วันนั้นบอกเรือพายายไปล้างแผลหน่อย ล่อก๋วยเตี๋ยวชามมันสี่สิบห้าสองชามกูมาคิวดีกว่า
<laughs>
ไปเที่ยวไปกลับมามั่งชาม
ใช่ใช่เขาเพิ่งกลับมาเขาเพิ่งกลับมา
นี่เลยค่ะ
อืม ใช่ใช่ ได้ครับผม
มาอีกแล้วนะคะลูกค้า อ๋อไก่ทอดหมดแล้วนะคะวันนี้เหลือแต่ไก่ต้มเนาะ วันละกี่โลคะไก่
ถ้าเป็นวันอาทิตย์จะอยู่ประมาณแปด
โอ้โหเยอะค่ะ
เก้า แต่ถ้าไก่ก็ประมาณสี่สิบ
ยอด สี่สิบโลโอ้โห
ข้าวประมาณ
ค่ะ ราคาย่อมเยาเนาะราคาถูกด้วยนะคะ ยี่สิบบาทก็ทานได้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะ ได้เยอะนะข้าวก็อิ่มเลยค่ะ
หนังยี่สอง
ม ผู้ช่วยเยอะนะคะร้านนี้ไม่ต้องกลัวนะคะได้เร็วแป๊บเดียว ส่วนมากคนจะทานไก่ทอดกันเยอะเนาะ
ใช่ครับผมไก่ทอดจะจะหมดไว
อืม จะหมดไวนะคะ นี่ค่ะลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ขายมานานหรือยังคะนี่
ยี่สิบยี่สิบกว่า
โอ้ยี่สิบกว่าปีไม่ธรรมดา
เพราะว่ารุ่นรุ่นพ่อเขาขาย
ค่ะมีแฟนชงแฟรนไชส์อะไรไหมคะ
ก็ ไม่มีไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่เครือญาติที่จะไปขาย
ไม่มี อ๋อค่ะเป็นเครือญาติกันนะคะ
ใช่ครับ
อืม
เออเอาห่อไปเลี้ยงด้วย เอาห่อไปเลี้ยงด้วย
ยี่สิบบาทนี่ห่อเท่าสามห้าเลยค่ะ <laughs> ใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับผมครับผม ใหญ่ๆเยอะๆเลยครับผมเอาลูกค้าอิ่มลูกค้าอิ่ม
อืม ลูกค้าอิ่มก็พอใจนะคะ นี่เลยค่ะเราถ่ายให้ดูอย่างนี้เลยค่ะ
ครับผมติดหนังยี่โอเคติดหนังยี่ ได้แล้วได้แล้วติดหนังยี่ ครับผมติดหนังยี่
น้ำซุปเข้มข้นมากเลยค่ะน่าทานทุกอย่างเลย
มา
เก็บร้านกี่โมง
ประมาณ ประมาณเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งอืมค่ะ
ครับผม
เก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งก็หมดแล้วค่ะดูนะคะ โอ้โหห่อใหญ่มาก ไก่ก็ได้เยอะไม่ได้น้อยๆนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
ถุงมือป้าแดง ถุงมือถุงมือถุงมือหมดยัง อ่าป้าแดงถุงมือเอาไปไหนแล้ว อ๋อ ถุงมือถุงมือ L L L
อืม
ได้ L L ครับผมนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้เลยเหรอเอาตอนขากลับก็ได้ป้าแดง กี่ห่อยี่สิบสามสิบ ได้ครับ
ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นขาประจำนะคะ
ครับผมขาประจำแต่ว่าถ้าหน้าใหม่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์จะเป็นหน้าใหม่นะครับ
คนเดินเยอะมาก ลูกค้าเยอะ
ครับผม
แต่ละร้านเนี่ยโอ้โห ตอนเย็นได้ขายไหมคะ
ครับผมขายที่จันทร์พุธศุกร์ท่าเกษตรบางแค
อ๋อไปขายท่าเกษตรนะคะ
ใช่ท่าเกษตรบางแคใช่ครับ
จันทร์พุธศุกร์ท่าเกษตรบางแค นี่ค่ะยี่สิบบาท
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ข้าวมันไก่สูตรเด็ดนะคะ ขายการันตีมา ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ร้านนี้ค่ะ แนะนำเลยค่ะ
เมื่อวานของมปลายวันนี้เป็นของมต้น ลงน่าจะลงมาช้า มสามถึงมหกอ่ะ อืมประมาณนั้น
ไก่ทอดหมดหรือยัง
ต้มหมดแล้ว เป็นต้มได้ไหมเป็นต้มได้ไหม ไม่เอาเขาไม่กิน
<laughs>
ครับผม
เด็กชอบไก่ทอดกันเนาะ
ครับผมเด็กต้องกินได้
ค่ะ แต่จะแห่มาทางนี้ใช่ไหมคะ
จะแห่ตอนนี้
มีแห่นาคด้วยค่ะ
สองคนสองคนหน้าสองคน
อืม นาคสองคนค่ะ
เอาเกียวเหรอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่แอน Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูหน้าร้านนะคะ หน้าร้านกันก่อนนะ วิวทิวทัศน์ข้าวมันไก่ยี่สิบสามสิบสี่สิบนะคะ ไก่ทอดนี่ค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ